ฝรั่งแทบไม่เชื่อสายตา ไทยปลอดภัยกว่าที่คิดเมื่อได้เห็นเมืองไทยด้วยตาตัวเอง ก่อนที่ฉันจะมาเที่ยวประเทศไทย ฉันได้ยินคำเตือนมากมายอย่าไว้ใจใครนะระวังโดนขโมย หรือแม้แต่ที่นั่นยากจนและอันตราย แต่สิ่งที่ฉันพบจริงๆกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เช้าวันหนึ่งในจังหวัดทางภาคกลางของไทย ฉันเดินผ่านถนนที่กำลังสร้างทางถึงแม้จะเป็นช่วงที่เลิกทำงาน แล้วก็ต้องหยุดชะงัก เพราะตรงข้างถนนมีรถยนต์รถทำถนนจอดเต็มไปหมดรถบางคันเปิดประตูทิ้งไว้แบบสบาย ข้างในยังมีเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ทำงานที่ดูแพงพอสมควรวางอยู่เต็มไปหมด ไม่มีใครเฝ้า ไม่มีแม่กุญแจ ไม่มีโซ่ ไม่มีกรงเหล็ก ไม่มีแม้แต่ความระแวดระวัง ฉันถึงกับอุทานในใจว่า ถ้าเป็นที่อังกฤษของแบบนี้จะหายภายในสิบนาที แต่ที่นี่ทุกอย่างอยู่ครบ และชาวบ้านยังเดินผ่านไปผ่านมาอย่างไม่สนใจราวกับสิ่งนั้นไม่มีค่าอะไร แต่ไม่ใช่เพราะไม่สำคัญหรอกนะมันเป็นเพราะไม่มีใครคิดจะขโมย นั่นทำให้ฉันเข้าใจว่าความปลอดภัยในเมืองไทยไม่ได้มาจากกล้องวงจรปิดหรือกฎหมายที่เข้มงวด แต่มาจากจิตใจของผู้คนที่เติบโตมากับความซื่อสัตย์ความเกรงใจและน้ำใจต่อกัน คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ผมเคยอยู่ลอนดอนและโดนขโมยจักรยานสองคันในปีเดียว แต่ที่ไทยจักรยานยังวางทิ้งไว้หน้าร้านแบบไม่มีโซ่ล็อกเลยมันคืออีกโลกหนึ่งที่น่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมา ฉันคิดว่าเมืองไทยจะดูอันตรายแบบที่หนังสารคดีเคยเล่า แต่กลับกลายเป็นว่าเดินกลางคืนยังปลอดภัยมากกว่าในเมืองใหญ่ของยุโรปด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมา นี่คือประเทศที่คุณสามารถทิ้งกระเป๋าไว้บนโต๊ะแล้วไปเข้าห้องน้ำได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะหายมันเรียบง่ายแต่น่าอัศจรรย์มาก ความคิดเห็นต่อมา ฉันเห็นชาวบ้านทิ้งของมีค่าไว้ข้างถนนระหว่างทำงานก่อสร้าง และมันก็ยังอยู่ที่เดิมทั้งวันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเห็นในชีวิตจริง ความคิดเห็นต่อมา ผมเดินทางมาทั่วเอเชียและไทยคือประเทศที่ผมรู้สึกปลอดภัยที่สุดที่นี่ผู้คนมีจิตใจดีและไม่เห็นแก่ตัว ความคิดเห็นต่อมา คนไทยไม่เพียงแต่ใจดีเท่านั้น แต่ยังมีความซื่อสัตย์อย่างไม่น่าเชื่อ ฉันทดสอบโดยแกล้งลืมของไว้ในร้านกาแฟ และมันก็ยังอยู่ที่เดิมหลังจากผ่านไปสอง ชั่วโมง ความคิดเห็นต่อมา วัฒนธรรมไทยน่าทึ่งตรงที่คนให้เกียรติกันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่ในทุกการกระทำเช่นการไม่ขโมยของกันแม้ไม่มีใครเห็น ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ฉันรักที่สุดในเมืองไทยคือ ความสบายใจ ที่ฉันรู้สึกได้แม้กระเป๋าจะไม่มีซิปล็อก หรือแม้จะเดินคนเดียวตอนดึก ความคิดเห็นต่อมา บ้านเกิดฉันที่ฝรั่งเศส ฉันต้องล็อกประตูทุกชั้น แม้อยู่บ้าน แต่มาไทยฉันกลับรู้สึกผ่อนคลาย แม้จะไม่มีอะไรกันเลย ความคิดเห็นต่อมา ภาพที่เห็นคนไทยจอดมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจคาไว้แล้ว เดินเข้าร้านข้าว มันทำให้ผมหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี มันเป็นความเชื่อใจที่หาได้ยากในโลกทุกวันนี้ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเชื่อว่าความปลอดภัยในไทยไม่ได้มาจากการมีตำรวจเยอะ แต่มาจากวัฒนธรรมของการไม่เบียดเบียนกันต่างหาก ความคิดเห็นต่อมา หลายคนในยุโรปคิดว่าไทยคือประเทศล้าหลัง แต่ความจริงคือพวกเขาก้าวหน้าในเรื่องจิตใจและการอยู่ร่วมกันมากกว่าเราหลายก้าว ความคิดเห็นต่อมา ผมไม่เคยเห็นใครที่เปิดร้านโดยไม่มีลูกกรงรอบๆในประเทศผม แต่ในไทยร้านค้าเล็กๆยังเปิดหน้าร้านไว้เหมือนมีความไว้วางใจในชุมชนเสมอ ความคิดเห็นต่อมา ฉันนั่งรถเมล์แล้วลืมมือถือไว้คนขับรถตามมาคืนให้ถึงหน้าร้านอาหารนี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันรักเมืองไทยมากขึ้นทุกวัน ความคิดเห็นต่อมา ผมเดินทางมาแล้วกว่า ยี่สิบ ประเทศ แต่ไม่มีที่ไหนทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นเท่าประเทศไทย ผู้คนใจดียิ้มแย้ม และแม้จะเดินเล่นคนเดียวตอนดึกในกรุงเทพผมก็ยังรู้สึกสบายใจอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยได้ยินเรื่องความอันตราย แต่พอมาจริงฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะร้านค้าเปิดจนดึกไม่มีใครเร่งรีบ ไม่มีใครตะโกนเสียงดังทุกอย่างเป็นมิตรไปหมด ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ทำให้ผมอยากกลับมาเมืองไทยไม่ใช่แค่ชายหาดหรือวัดวาอาราม แต่คือความรู้สึกปลอดภัยและมีคนแคร์ที่สัมผัสได้ทุกครั้งที่เดินเข้าไปในร้านหรือถามทางใครสักคน ความคิดเห็นต่อมา ตอนที่ฉันลืมกระเป๋าเงินไว้บนแท็กซี่ ฉันคิดว่าคงไม่มีทางได้คืน แต่คนขับกลับวนรถมาหาฉันเพื่อเอามาคืนนี่คือประสบการณ์ที่ฉันจะไม่มีวันลืม ความคิดเห็นต่อมา ถ้าคุณกำลังลังเลจะมาประเทศไทย ผมขอให้คุณมาดูด้วยตาตัวเอง เพราะไทยไม่ได้มีดีแค่ทะเลสวย แต่ยังปลอดภัยอบอุ่นและมีเสน่ห์ทุกมุมเมือง ความคิดเห็นต่อมา ฉันชอบที่คนไทยให้เกียรติความเป็นส่วนตัว และไม่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาอยู่คนเดียวทุกครั้งที่ฉันเดินทางในเมืองไทย ฉันมั่นใจเสมอ ความคิดเห็นต่อมา อาหารไทยอร่อยจนลืมบ้านเกิดไปเลย และที่สำคัญคือฉันรู้สึกปลอดภัยแม้จะเดินตลาดตอนดึก หรือซื้อน้ำจากร้านข้างทางความสะอาดและมารยาทของคนไทยคือสิ่งที่น่าชื่นชม ความคิดเห็นต่อมา ผมไปนั่งกินข้าวริมถนนแล้ว เผลอวางมือถือไว้พอกลับมาผ่านอีก สามสิบ นาที มันยังอยู่ที่เดิมเลยนี่แหละคือความปลอดภัยที่แท้จริง ความคิดเห็นต่อมา มีคนเคยบอกว่าไทยเป็นประเทศโลกที่สาม แต่หลังจากที่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง ฉันกลับคิดว่าไทยคือประเทศ โลกแห่งความสุขมากกว่า ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ทำให้ฉันรักประเทศไทยไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือคนไทยคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยกลับช่วยฉันหาทางหิ้วของและบอกฉันว่าไม่เป็นไรค่ะด้วยรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมา ผมเคยไปโตเกียวโซลและปารีสแต่กรุงเทพคือเมืองเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกเป็นแขก ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว ความคิดเห็นต่อมา วัฒนธรรมไทยเต็มไปด้วยเสน่ห์ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือความมีน้ำใจและความปลอดภัยทุกตรอกซอกซอยมีรอยยิ้มซ่อนอยู่เสมอ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยกังวลเรื่องความปลอดภัยมาก เพราะเดินทางคนเดียว แต่พอมาไทยฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในเมืองที่มีผู้คนดูแลกันเสมอ